อาหารปลอดภัยต้านภัยโควิด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการอาหารปลอดภัยต้านภัยโควิดค่ะซึ่งเป็นรายการที่นำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับความปลอดภัยทางด้านอาหาร เพื่อให้คนไทยนั้นได้ห่างไกลโรคโควิด -19 ค่ะรวมไปถึงโรคอื่นๆที่เกิดจากอาหารค่ะ คุณผู้ชมคะกระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายทางด้านความปลอดภัยของอาหาร เพื่อเป็นการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนค่ะ อีกทั้งยังให้ความสำคัญในการฟื้นฟูเศรษฐกิจอีกด้วย ทั้งนี้จากนโยบายของรัฐบาลที่มีการส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของการท่องเที่ยวในประเทศ จึงทำให้กระทรวงสาธารณสุขให้ความสำคัญต่อสถานประกอบการโรงแรมและร้านอาหาร ในการวางมาตรการและแนวทางปฏิบัติในด้านความปลอดภัยของอาหาร เพื่อช่วยให้ผู้ประกอบการในภาคธุรกิจ สามารถปฏิบัติตัวตามแบบวิถีปกติใหม่ได้อย่างเหมาะสมค่ะ และในช่วงนี้ค่ะเราจะไปฟังนโยบายจากท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขกันค่ะ
ในส่วนกลางนี่นอกจากกระทรวงสาธารณสุขแล้วเรายังมีกรมต่างๆ เช่น กรมอนามัย กรมควบคุมโรคที่ช่วยในการหาแนวทางนะครับ ตั้งแต่การตรวจนะครับ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ในการตรวจประเมินแลบนะครับ มีการปนเปื้อนของเชื้อโรคต่างๆ หรือเปล่า พอเรามีเกณฑ์มาตรฐานร่วมกันแล้ว นอกจากนี้แล้วเนี่ยการนำนะฮะเกณฑ์เหล่านี้ให้แก่พี่น้องประชาชน ให้แก่ผู้ประกอบการเพื่อนำมาใช้ได้จริงเนี่ยในต่างจังหวัดเราก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัด เจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ตั้งแต่นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับ แล้วก็พี่น้องอสมนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล หรือนักวิชาการสาธารณสุขต่างๆ ช่วยในการดูแล แล้วก็ติดตามให้เกิดมีความมั่นใจในการบริโภคอาหารได้ดีขึ้น วันนี้นี่กระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยเราก็ต้องมีการร่วมมือบูรณาการหน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในแล้วก็ ต่างประเทศด้วยกระทรวงสาธารณสุขเองคงทำคนเดียวไม่ได้ ถ้าไม่มีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ไม่มีกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ไม่มีกระทรวงมหาดไทย ซึ่งอันนี้ต้องร่วมมือกันเพื่อให้พี่น้องคนไทยมีความมั่นใจว่าจะบริโภคอาหารที่ดี แล้วก็มีคุณภาพ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ พี่น้องคนไทยนะฮะวันนี้เนี่ยอาหารเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญบางท่านเนี่ยจะคิดว่า เราทานอะไรก็ได้เป็นเรื่องของตัวของท่านเองแต่บางครั้งนี่อาจจะส่งผลนะฮะนอกจากสุขภาพท่านเองแล้วคนในครอบครัวหรือแม้แต่เพื่อนฝูงที่ร่วมบริโภคอาหารของท่านอาจจะมีการเจ็บป่วยเพราะฉะนั้นก่อนบริโภคอะไรนะฮะขอให้ดูว่าอาหารที่เราทานเนี่ยมีแหล่งที่มาเชื่อถือได้ไหมอันที่สองการปรุงนะครับไว้ใจได้ไหมเป็น พ่อครัวแม่ครัวเด็กเสิร์ฟดูสภาพเป็นยังไงแล้วก็สุดท้ายระมัดระวังนะครับในการบริโภคด้วยสุขอนามัยท่านเองกินร้อนช้อนกลางส่วนตัวแล้วก็ล้างมือบ่อยๆจะทำให้ท่านมีความปลอดภัยครับ
ตามที่ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวไปข้างต้นนะครับว่าการจะนำพาประเทศไทยให้รอดพ้นจากโรคโควิด -19 นั้นจำเป็นจะต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนช่วยกันปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตนเองให้ถูกต้องตามหลัก Social Distancing ซึ่งแต่ละสถานที่นั้นก็จะมีบริบทที่แตกต่างกันออกไปในวันนี้เรามีตัวอย่างของโรงแรมในจังหวัดภูเก็ตซึ่งมีการปรับตัวและปฏิบัติตามแนวทางของกระทรวงสาธารณสุขในการรองรับวิธีปกติใหม่และมีความพร้อมที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งแต่ก่อนอื่นเรามาฟังท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตที่จะมาพูดถึงการดำเนินงานร่วมกับผู้ประกอบการในพื้นที่กันครับ
จังหวัดภูเก็ตก็เป็นจังหวัดที่ได้ชื่อว่าไข่มุกอันดามันนะครับ จังหวัดที่สร้างรายได้ จากการท่องเที่ยวนะครับเป็นลำดับต้นของประเทศก็ว่าได้ ยังมีเรื่องราวของมิติด้านอาหารนะครับ จังหวัดภูเก็ตเนี่ย ได้รับการ ประกาศจากองค์การยูเนสโกจังหวัดแรกในประเทศไทยนะครับที่มีความหลากหลายทางด้านอาหารนะครับ ต่อเนื่องจากที่ทางศบคส่วนกลางนะครับ ไม่ อนุญาตให้ชาวต่างชาติ เข้ามาในจังหวัดเข้ามาในประเทศของเรา นะครับ ดังนั้นเนี่ยคนไทยด้วยกัน คนภูเก็ตนะครับพี่น้องคน ไทยที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ตรวมถึงชาวต่างชาติใส่หน้ากากเวลาออกไปในที่สาธารณะ นะครับ เราหลีกเลี่ยงการรวมกลุ่มกันจำนวนมาก ซึ่งมาตรการดังกล่าวเนี่ยเราทำมาอย่างต่อเนื่อง เรามีสปก.ของจังหวัด มีสปก.ของอำเภอคอยติดตามนะครับ เพื่อ คอยระแวดระวังไม่ให้สถานประกอบการนะครับทำย่อหย่อนลงไปนะครับ ก็มีการทำตามมาตรการดังกล่าวอย่างเคร่งครัดนะครับ มีการลงไปตรวจเยี่ยมจากจังหวัด สถานประกอบการต่างๆ โรงแรมก็ต้องทำตามมาตรฐานดังกล่าวครับ ตั้งแต่สนามบิน นะครับพอเราเข้ามาสู่ในตัวเมืองเราก็จะเห็นนะครับว่าสถานประกอบการต่างๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราทำมาต่อเนื่อง นะครับ ก็เป็นเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจ และที่สำคัญก็คือ วันหนึ่งนะครับที่ทางสบคกลางนะครับกำหนดให้อนุญาตให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามาในประเทศเราได้ภูเก็ตเราก็จะได้มีภูมิต้านทานในเรื่องของพฤติกรรมที่เหมาะสมในเรื่องของการป้องกัน
คุณผู้ชมคะตลอดเวลาที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุขได้สร้างความเชื่อมั่นในเรื่องของความปลอดภัยทางด้านอาหารให้กับผู้บริโภค โดยเฉพาะในเรื่องของการท่องเที่ยว ที่ผู้บริโภคต้องการความมั่นใจในความสะอาดของร้านอาหาร ความปลอดภัยของโรงแรม กระทรวงสาธารณสุขจึงได้สร้างโครงการเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจ โดยชื่อโครงการที่ว่าอาหารสะอาด รสชาติอร่อย หรือมีชื่อคุ้นหูว่า Clean Food Good Taste ค่ะ และมาตรฐานชาที่ได้รับการร่วมมือจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ในการจัดทำแนวทางด้านความปลอดภัยและสุขอนามัยของสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งมีตัวอย่างจากร้านอาหารและโรงแรมจำนวนมากค่ะ ที่ผ่านการรับรองได้รับมาตรฐานดังกล่าวนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับ โครงการอาหารรสชาติอร่อยหรือ Clean Food Good Taste เป็นโครงการที่กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัย ได้จัดทำป้ายสัญลักษณ์ขึ้นมา เพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นให้ผู้ประกอบการจำหน่ายอาหารที่มีการพัฒนา ปรับปรุงสถานที่ ประกอบและจำหน่ายอาหารให้ถูกสุขลักษณะอยู่เสมอนะครับ ซึ่งนอกจากจะทำให้ผู้บริโภคนั้นมีความมั่นใจ ว่าจะได้รับประทานอาหารที่สะอาดปลอดภัยแล้ว ยังเป็นการยกระดับคุณภาพของผู้ประกอบการ ที่จำหน่ายอาหารได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ ซึ่งที่จังหวัดภูเก็ตนอกจากจะมีทะเลสวยๆแล้ว คนไทยหลายคนที่จะหาอาหารอร่อยๆประจำท้องถิ่น ท่ามกลางบรรยากาศดีๆ อย่างเช่นที่ร้านกันเองแอดเพียเข้ามาที่ร้านนี้ก็จะเห็นตั้งแต่ป้ายหน้าร้านที่บอกให้ลูกค้า ให้ทราบถึงวิธีปฏิบัติตามหลัก New Normal กันเลยทีเดียวครับ
ค่ะสำหรับร้านอาหารกันเองก็ เหมือนลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการน่ะค่ะเสียส่วนมากก็จะเป็นครอบครัวแต่ว่าช่วงยุคหลังๆนะคะที่ในต้นปีนี้ที่ผ่านมาก็จะเป็นวัยรุ่นกลุ่มลูกค้าของเราก็เลยมีความหลากหลายอะค่ะแต่เมื่อมีสถานการณ์โควิดเข้ามาเราแค่เพิ่มเติมในเรื่องของบุคลากรคือในครัวที่จะต้องเน้นย้ำเรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัยสวมใส่ถุงมืออะค่ะแล้วก็หมั่นเช็ดในพื้นที่ที่จัดเตรียมอาหารแล้วก็ต้องเช็ดด้วยน้ำยาทำความสะอาดน้ำยาฆ่าเชื้อค่ะพนักงานเสิร์ฟนะคะที่ให้บริการเราก็จะเสริมในเรื่องของจากหน้ากากอนามัยที่สวมใส่ตลอดเวลาอยู่แล้วเราก็เพิ่ม Face Shield เข้ามาแล้วก็ในเรื่องของการให้บริการเราก็จะมี ฝาครอบอาหารทุกครั้งก่อนจะออกจากครัวแล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องของการ เพิ่มช้อนกลางให้กับลูกค้าแล้วก็ลวกน้ำร้อนนะคะที่โต๊ะเลย แล้วยังเพิ่มช่องทางนะคะการบริการโดยที่มี QR Code เมื่อลูกค้าจะชำระเงินนะคะโดยที่ลดการสัมผัสให้มากที่สุดจุดคัดกรองของเรานะคะเดิมทีเราจะมีพื้นที่ reception เราก็ปรับจากพื้นที่ reception ให้เป็นจุดคัดกรองลูกค้าจะต้องสวมหน้ากากอนามัย แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิทุกครั้งร้านเราค่อนข้างที่จะได้เปรียบในเรื่องของค่อนข้างที่จะมีธรรมชาติมากที่สุดแล้วก็ติดกับริมหาดอากาศค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งปรับในเรื่องของโต๊ะเก้าอี้นะคะให้มีระยะห่างให้มากขึ้นจากเดิมทีที่เราจัดโต๊ะได้รองรับลูกค้าได้ถึง700ที่นั่งณปัจจุบันตอนนี้ค่ะเราลดลงเหลือ300ที่นั่งนะคะแล้วก็ปรับในเรื่องของ การจัดโต๊ะจากเดิมทีโต๊ะที่นั่งได้4คนก็จะเหลือ2คนแล้วก็เดิมทีโต๊ะที่นั่งได้12คนก็จะลดลงเหลือ8คนแล้วก็จะต้องมีการแยกโต๊ะสำหรับลูกค้าที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆอะค่ะ
คุณผู้ชมครับ ร้านกันเองซึ่งมีหลายสาขา และยังมีธุรกิจร้านกาแฟที่มีคนนิยมไปเที่ยวกันจำนวนมาก ได้ปฏิบัติตามหลักการป้องกันและควบคุมโรคโควิด -19 สำหรับร้านอาหารอย่างเคร่งครัด ก็เพื่อให้ผู้บริโภคนั้นเกิดความมั่นใจ และเดินทางมาท่องเที่ยวยังจังหวัดภูเก็ตกันมากขึ้น เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศให้ฟื้นตัวเร็วที่สุดครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะปลอดภัยนะคะจากโควิดเลยก็คือในเรื่องของการให้ความร่วมมือของผู้ให้บริการและเราเองจะมีมาตรการที่ภาครัฐกำหนดมาแล้วก็มาเสริมในเรื่องของนโยบายภายในของเราโดยมาสร้างความเข้าใจโดยที่มีความใกล้ชิดกับนโยบายของพนักงานให้มากที่สุดแล้วก็สำหรับร้านเราก็เรามองว่าเรามีความตั้งใจมากในเรื่องของจะทำให้ลูกค้าปลอดภัยแล้วก็อาหารเราปลอดภัยจากโควิด -19 เราเลยอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านที่ดูรายการนี้หรือว่าชมรายการนี้ค่ะถ้าหากว่าได้มีโอกาสมาเที่ยวภูเก็ตก็อยากให้เข้ามาที่ร้านอาหารกันเองแอดเพียที่ท่าเทียบเรือฉลองอ่าวฉลองนะคะ
อย่างที่เราทราบกันดีว่ารายได้หลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดภูเก็ตก็คือธุรกิจด้านการท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งในช่วงสถานการณ์โรคโควิด -19 แบบนี้ การกระตุ้นธุรกิจท่องเที่ยวจำเป็นต้องอาศัยมาตรการความปลอดภัยด้านสาธารณสุข ควบคู่ไปกับมาตรฐานการให้บริการที่มีคุณภาพ โครงการ Safety and Health Administration หรือ SHA เป็นโครงการที่นำมาใช้ในการตรวจสอบและประเมินมาตรฐานของสถานประกอบการทั้ง 10 ประเภทกิจการ ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนั่นเองครับ หนึ่งในนั้นก็คือผู้ประกอบการโรงแรมและที่พัก เมื่อได้รับตราสัญลักษณ์ชา ลูกค้าก็สามารถมั่นใจได้ว่าจะมีความปลอดภัยจากโรคโควิด -19 และได้รับการบริการในรูปแบบใหม่ที่มีมาตรฐานอีกด้วยครับ โดยในวันนี้เราจะไปชมตัวอย่างของผู้ประกอบการโรงแรมในจังหวัดภูเก็ต นั่นก็คือโรงแรมอันดามันคาเนเชียรีสอร์ทแอนด์สปาครับ
สถานที่เราค่อนข้างเอื้ออยู่แล้วด้วยความที่มันเป็นพื้นที่เปิดเยอะนะคะเราก็จะมีการปรับแค่ว่าทางเข้าทางออกก็จะต้องเผื่อระยะไว้ไม่ให้มีการสวนทางกันมากเกินไปในส่วนของห้องอาหารเองเนี่ย จากที่เดิมเราก็จะปล่อยให้ลูกค้าเป็นคนเลือกที่นั่งเองแต่ตอนนี้เราก็จะกำหนดให้โต๊ะละไม่เกิน5คนแล้วก็โต๊ะเราด้วยความที่เราเป็นโรงแรมนะคะโต๊ะมันจะค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วแล้วก็จะไปเน้นในขั้นตอนของการปฏิบัติทำอย่างไรให้ มีการป้องกันการปนเปื้อนของเชื้อจากคนไปสู่คนนะคะอันนี้เราเน้นตั้งแต่เริ่มจัดซื้อเลยค่ะทางแผนกจัดซื้อเนี่ยก็จะติดต่อไปทางซัพพลายเออร์ packaging ตั้งแต่จุดที่1ก็คือว่ามีการส่งของเนี่ยนอกอาคารจะมีโต๊ะรับอยู่นอกอาคารแล้วก็ล้างด้วยน้ำโอโซนซึ่งน้ำโอโซนเนี่ยก็มีส่วนในการที่จะสามารถมีความสามารถในการฆ่าเชื้อได้ในระดับหนึ่งพอเข้าไปในครัวปุ๊บเนี่ยมีการล้างวัตถุดิบ ก็จะใช้น้ำโอโซนในการล้างอีก
คุณผู้ชมครับที่โรงแรมอันดามันคาเนเชียรีสอร์ทแอนด์สปานอกจากจะใช้น้ำโอโซนในการล้างวัตถุดิบในการปรุงอาหารให้กับลูกค้าแล้วยังทำความสะอาดห้องพักให้กับลูกค้าด้วยโอโซนเพื่อทำการฆ่าเชื้อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ที่เข้าพักว่าจะมีความปลอดภัยจากเชื้อโรคต่างๆอีกด้วยครับซึ่งความพยายามของทุกภาคส่วนก็เพื่อที่จะทำให้จังหวัดภูเก็ตนั้นกลับมาเป็นจุดหมายปลายทางอันดับต้นๆของนักเดินทางดังเดิมนั่นเองครับ
ลูกค้า จริงๆเนี่ยมันจะมีความกลัวภูเก็ตอยู่เพราะภูเก็ตเป็นข่าวใช่ไหมคะแต่หลังจากที่เขาได้เห็นตั้งแต่ ตอนแรกเลยเขารับรู้แล้วว่าเราใส่ใจเราต้องการที่จะให้ทุกคนปลอดภัยอันนี้คืออันดับหนึ่งแล้วก็ อันดับ2เรื่องของแอปพลิเคชันในการที่ทำให้เขาสะดวกสบายในพื้นที่ส่วนตัวโดยที่ไม่ต้องมาติดต่อกับอะไรเยอะแยะอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างพอใจนะคะ
คุณผู้ชมคะจากมาตรการอาหารปลอดภัยต้านภัยโควิด -19 ที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้มีการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่ายในการมุ่งเน้นการพัฒนาในมิติทางด้านสุขภาพซึ่งการจัดการในเรื่องสุขาภิบาลอาหารของสถานที่ประกอบการคุณภาพของตัวอาหารความสะอาดของภาชนะและสิ่งของเครื่องใช้รวมไปถึงสุขอนามัยของผู้ประกอบการและผู้ที่สัมผัสอาหารที่ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์อย่างเคร่งครัดโดยกระทรวงสาธารณสุขจะเข้าไปติดตามและตรวจสอบอยู่เสมอค่ะเพื่อให้การปฏิบัตินั้นไม่ย่อหย่อนลงไปและตราบใดที่ยังมีมาตรการในการป้องกันอย่างสม่ำเสมอและการ์ดไม่ตกพวกเราก็จะปลอดภัยจากโรคโควิด -19 ได้อย่างแน่นอนค่ะและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของรายการอาหารปลอดภัยต้านภัยโควิดค่ะและวันนี้หมดเวลาลงแล้วดิฉันต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ